สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเหมียวนะคะ วันนี้เหมียวมาด้วยช่วงใหม่ของช่องของเราก็คือ ห้า นาทีกับเภสามัญประจำบ้านนะคะ ซึ่งเหมียวจะพยายามย่อยในแต่ละ topic ที่น่าสนใจมาคุยให้ฟังกันแบบสั้นๆง่ายๆ ฟังแป๊บเดียวก็จบแล้วค่ะ ซึ่งขอเริ่ม topic แรกใน อี พี หนึ่งของ ห้า นาทีกับเภสามัญประจำบ้านกันด้วยเรื่องของน้องสาวนะคะ หรือว่าขอเรียกแทนในบริเวณตรงนั้นของผู้หญิงจุมุจิมิ หรือว่าบริเวณจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงเรานะคะ ให้ดูน่ารักนิดนึงว่าเออมันมีอะไรที่แบบควรหรือไม่ควรทำบ้างมา checklist ดูกันว่าตอนนี้ที่เราดูแลน้องอยู่เนี่ยเราดูแลน้องได้ถูกต้องมากน้อยแค่ไหนมีอะไรหรือเปล่าที่แบบเราอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่และทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆขึ้นมานะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาด้วยกันทั้งหมดประมาณ หก ข้อที่แบบ checklist ที่แอดแอดไม่ควรทำนะคะ จะมีอะไรกันบ้างก็ขอเริ่มกันที่ หนึ่งนะคะ ก็คือการสวนล้างภายในช่องคลอดค่ะ คำว่าสวนล้างภายในช่องคลอดเนี่ยก็คือการเอาน้ำยาสบู่หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยทำความสะอาดเข้าไปภายในช่องคลอดนะคะ อันนี้ไม่แนะนำเลย แล้วก็สำหรับข้อสองก็คือการทำความสะอาดที่มากจนเกินไปนะคะ ก็คือการแบบว่าเหมือนกับเอ่อทำความสะอาดด้วยสบู่ล้างน้ำเหมือนแบบว่าเอ้ย ทำความสะอาดน้องวันละหลายๆรอบเนี่ยอันเนี้ยมากเกินไปนะคะ แล้วก็สำหรับข้อสามก็คือการใช้สบู่หรือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้สำหรับจุดซ่อนเร้นโดยตรงอะค่ะ บางคนอาจจะใช้แบบเป็นสบู่อาบน้ำอาบตัวที่เราใช้เนาะ หรือบางคนยิ่งไปกว่านั้นก็ใช้สบู่ประเภทที่ผสมฆ่าเชื้อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้อ่อนโยนสำหรับบริเวณนั้น เพราะว่าผิวในบริเวณจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงเนี่ยมันไม่เหมือนผิวตัวเราทั่วๆไปเนาะ ทีเนี้ยหมอก็ แนะนำว่าอาจจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับบริเวณนั้นโดยตรงจะดีกว่า ก็คืออ่อนโยน แล้วก็ไม่ทำให้บริเวณจุดซ่อนเร้นเนี่ยเสียเสียสมดุลไปนะคะ ในที่กล่าวมาเนี่ยทั้งข้อ หนึ่ง สอง และก็สามเนี่ยคือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยบริเวณนั้นอะเราต้องดูแลน้องเป็นอย่างดี แบบว่ายิ่งสะอาดจะยิ่งดี ซึ่งอันเนี้ยเป็นความคิดที่ค่อนข้างผิดเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในบริเวณจุดซ่อนเร้นเนี่ยเขามีสมดุลของเอ่อเชื้อประจำถิ่นนะคะ ก็คือเชื้อจุลินทรีย์เชื้อแบคทีเรียดีๆต่างๆที่เขาคอยเป็นปราการคอยคุมสมดุลบริเวณจุดซ่อนเร้นเนี่ยให้แบบอยู่อย่างอยู่เย็นเป็นสุขไม่มีอาการอะไรขึ้นมานะคะ ซึ่งการที่เราแบบทำความสะอาดเขามากจนเกินไปหรือดูแลบริเวณจุดซ่อนเร้นได้ไม่ดีเนี่ยก็ทำให้สมดุลเจ้าแบคทีเรียตัวดีๆพวกนี้เสียไป ก็ทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆตามมานะคะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่ออาการตกขาว อาการคันต่างๆที่พบได้บ่อยนะคะ ข้อสี่นะคะ ก็คือการที่ใส่แผ่นอนามัยจนติดอะค่ะ คือนอกเหนือจากช่วงที่เรามีประจำเดือนอะหลายๆคนก็อาจจะติดกับการใส่แผ่นอนามัยอะค่ะ พวกแคร์ฟรีหรือแผ่นอนามัยแผ่นเล็กๆอะค่ะ ซึ่งรู้สึกว่า เอ้ย บางทีแบบเราอาจจะมีตกขาวหรือมีอาการอะไรต่างๆที่แบบใส่ไว้แล้วเราจะรู้สึกว่า เอ้ย มันสะอาดมันเปลี่ยนได้เรามั่นใจ แล้วบางคนเนี่ยใส่ไปนานๆก็จะเริ่มติดว่าแบบเออชิน ถ้าไม่ใส่จะรู้สึกว่ามันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ไม่ดีกับน้องนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแผ่นอนามัยอะค่ะ มันจะทำให้ระบายอากาศได้ไม่ดีเนาะ ไม่ดีเท่ากับเราไม่ใส่อะค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เกิดการอับชื้น ซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้เชื้อราเนี่ยเกิดขึ้นมา แล้วก็เกิดอาการคันได้นะคะ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือข้อห้านะคะ การใช้พวกผลิตภัณฑ์พวกน้ำหอมเซรั่มหรืออะไรที่บำรุงต่างๆในบริเวณน้องสาวนะคะ ซึ่งในทางการแพทย์อะหมอยังไม่ค่อยเจอผลิตภัณฑ์สำหรับในการบำรุงหรือเป็น cosmetic ทางด้านนี้โดยตรงนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดผลิตภัณฑ์ที่มีออกมาเนี่ยก็ถ้าเกิดจะเอามาใช้หมอว่าก็อาจจะดูดีนิดดูให้ดีๆนิดนึงว่าใช้แล้วเนี่ยมันปลอดภัยจริงไหมหรือว่ามันจะทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์อะไรในบริเวณนั้นหรือเปล่าก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยข้อหกนะคะก็คือการใส่กางเกงหรือการใส่เสื้อผ้าที่รัดรูปจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็ไม่ดีอยู่แล้วเนาะ ก็คือไปรัดน้องแล้วก็ทำให้การระบายอากาศก็ไม่ดี เกิดการแบบว่าเหมือนอึดอัดแล้วก็การเสียดสีต่างๆอะค่ะ ซึ่งก็ทำให้เกิดการระคายเคืองได้ง่าย แล้วก็เกิดการอับชื้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เช็คลิสต์ หก ข้อที่ไม่ควรทำที่ไม่ดีกับน้องสาวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครลองทำตามนี้ดูแล้ว แต่บางทีเนี่ยยังมีอาการตกขาวหรืออาการผิดปกติต่างๆเกิดขึ้นมาแนะนำว่าปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรเพื่อรักษาดูก่อนดีกว่านะคะ ก็วันนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์อะไรไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียอะไรจะเสนอเพิ่มเติมก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้หรือถ้าต้องการสอบถามอะไรก็ได้เลยนะคะ วันนี้เหมียวลาไปก่อนแล้ว หวังว่าจะพบกันใหม่ใน อี พี หน้าเร็วๆนี้นะคะ บ๊ายบาย